รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการทางช่องททบ 5 ข่าวนี้นะคะ ก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดโปรดเกตนะคะตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ ภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่วัดโปรดเกตนะคะ จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ที่รับฟังรายการหรือชมรายการที่อยู่ทางบ้านนะคะ มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตในวันนั้นกันได้นะคะ หรือใครอยากจะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตก็มาติดต่อได้นะคะ ที่วัดโปรดเกตนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือว่าร่วมบุญกันได้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดโปรดเกตนะคะ จะมีสาระดีๆอะไร และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอะไรท่านผู้ชมนะคะ เข้ามากราบสักการะเดี๋ยวตามจิ๊บนะคะชมบรรยากาศภายในวัดโปรดเกตเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญสุข ญาติโยมที่ จะมา วัดโปรดเกตอาตมาพระครูปรัชจาตีวิสารโท เจ้าอาวาสวัดโปรดเกตในปีหน้า ทางวัดก็จะมีการปิดทองฝังลูกนิมิต ในวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 จะมีพิธีการตัดหวายลูกนิมิตในเวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็น จึงขอเรียนเชิญท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ขอเชิญได้มาร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดโปรดเกตตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ในสถานที่วัดนี้ ก็มีวัตถุที่จะมาปิดทอง ก็มี รอยพระพุทธบาทสี่รอยเก่าแก่สมัย รัชกาลที่2หรือพ.ศ. 2317 ก็ตกประมาณต้นรัตนโกสินทร์ที่มีประจำอยู่ วัดโปรดเกตนี้สถานที่ที่โยมจะมาสักการะก็มีหลวงปู่เอี่ยมท้าวเวสสุวรรณพญานาคแล้วก็พระพิฆเนศสถานที่ท่านใดที่เคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ณที่วัดโปรดเกตนี้ในการที่ทำปิดทองฝังลูกนิมิตนั้น คือวัดเป็นสถานที่รุ่ม เวลาฝนตก น้ำก็จะไหลไปรวมกันอยู่ที่พระอุโบสถอาตมาเพิ่งมาจำพรรษาหรือมาบูรณะในปี 62 นี้ จนถึงเวลาก็ประมาณ 5 ปีกว่าๆก็เห็นในการที่ว่าพระอุโบสถนี้ พระพุทธรูปก็ดีที่เป็นปูนปั้น พระพุทธรูปได้มีการชื้นแล้วก็มีการชำรุด และร่วงโรยไปมากก็ทำการปิดทอง บูรณะพระเก่าทั้งหมด และทำการยกพระอุโบสถขึ้นเพื่อให้พ้นน้ำจึงใคร่ขอเรียนเชิญญาติโยม ผู้มีใจบุญร่วมกันมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดโปรดเกตในครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 กระทั่งถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ เวลาตัดลูกนิมิต 16 นาฬิกา จึงขอให้เรียนเชิญญาติโยมทั้งหลายมาร่วมกันในกาลครั้งนี้เพื่อ พนุบำรุงพระศาสนาหรือปฏิสังขรณ์วัดที่เก่าแก่นี้ตลอดไปขอเจริญพร